เจริญพร ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับอาตมาพระคเณศสุโพธิโก นักศึกษาสาขาวิชาการปกครอง ชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน วันนี้จะมาพูดถึงใน หัวข้อ เรื่อง แบบอย่างของผู้บริหารตัวอย่างนะครับ เป็นหัวข้อในรายวิชาของอาจารย์ดาวฤดีศรีสะเกษในรายวิชาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบริหารรัฐกิจ สำหรับวันนี้จะมาพูดถึงในเรื่อง ของ ผู้บริหารที่เป็นตัวแบบอย่างที่ดีนะครับ วันนี้ได้ยกเอา แบบอย่างของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระธรรมดิลกนะครับ ครับ หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระธรรมดิลกสมานสุเมโทนะครับ นามเดิมสมานอุบลพิทักษ์ ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยแปดสิบแปด ปัจจุบันอายุ เจ็ดสิบห้า ปีนะครับ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดป่าแสงอรุณ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเก้าธรรมยุต แล้วก็ที่ปรึกษามหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตอีสาน เหตุผลที่ยกท่าน ขึ้นมานะครับ เป็นผู้บริหารก็คือ อดีตท่านเคยเป็น เจ้าคณะภาค เก้านะครับ ท่านได้ เป็นผู้บริหารตัวอย่าง เป็นแบบอย่างที่ดีของ คณะสงฆ์ ธรรมยุตภาคเก้าทั้งหมดนะครับ สำหรับผลงานที่ท่านได้รับ มี เป็นร้อยร้อยผลงานเลยนะครับ แต่ยก มาเพียงแค่ บางส่วน ก็คือสามผลงานก็คือ ในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรการปฏิบัติศาสนกิจที่ดีมาก ในด้านการปกครองจากสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก แล้วก็สอง พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้รับพระราชทานเกียรติบัตรในการปฏิบัติภารกิจพระพุทธศาสนาดีเด่นในด้านการศึกษาจากสมเด็จ พระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นครูภูมิปัญญาไทยรุ่นที่ห้า โดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ด้านปรัชญา ศาสนาและประเพณีนะครับ เหตุผลที่ได้ ยกท่านขึ้นมา เป็น หัวข้อในการพูดในวันนี้ก็เพราะว่า ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ของอาตมา ซึ่งท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับอาตมาแล้วก็คณะสงฆ์ ทั้ง ภาคเก้าก็คือจังหวัดขอนแก่นกาฬสินธุ์สารคามแล้วก็ร้อยเอ็ดนะครับ หลักธรรมที่ เหมาะกับ ท่านนะครับที่ได้ยกมา ก็คืออิทธิบาทสี่ หนึ่งฉันทะคือความพอใจรักใคร่ในงานที่ทำ ท่านมีความพอใจในการเป็น ผู้บริหารคณะสงฆ์ เป็นเจ้าคณะภาค มีความพอใจมุ่งมั่นในการทำงานนะครับ วิริยะ ความเพียรความพยายามท่านมีความพยายามในการปลูกฝัง พระภิกษุใน เขตปกครองของท่านนะครับ สามจิตตะความจดจ่อมีสมาธิในสิ่งที่ทำ ก็คือท่านมีความมุ่งมั่น ในงานที่ทำ มีการ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาคณะสงฆ์ ให้เป็นที่ยอมรับของคณะสงฆ์ทั้งประเทศนะครับ สี่วิมังสาการวางแผนและพัฒนาก็คือ ถ้ามีการ วางแผนในการปกครองคณะสงฆ์ทั้งสี่จังหวัดได้อย่างลงตัวนะครับแล้วก็คณะสงฆ์อยู่ในกรอบในรูปแบบของพระธรรมวินัยตามที่ท่านได้วางแบบแผนไว้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้พูดถึง ในเรื่องของ แบบอย่างผู้บริหารก็คือพระธรรมดิลก สำหรับวันนี้ก็ ขอจบ การนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก็ขอ เจริญพร